ข้ามมาดิข้ามมาดิ
เก็บเอเวสมาเร็วหน้าเขาอ่ะพี่
เก็บไปแล้วเก็บแล้ว
ของเพื่อน
แมวของเพื่อนแล้วโอเค
โอ้ยสวัสดี
ไป ในบ้านเคลียร์ในบ้านเคลียร์โอ๊ตมาขึ้นหลังคาเฮ้ยมีตัวนึงเฮ้ย ตายไอสัตว์เอ้ย
ผมยิงกระเป๋าใหญ่ไว้หน้าตำรวจอ่ะ
ตอนนี้ยังอืดกูอ่ะของจริง
ตายหมดตายหมด
ตายหมดตายหมดบ้านหนึ่งเคลียร์โอ๊ตมาโดดขึ้นหลังคา
เอาเด็กเจเคสองโซนมาแต่บท
โอ้ย
ทำไมพี่ยิงตัวนี้ไว้อะกระเป๋าใหญ่
เอาเด็ก
โอ๊ตมาขึ้นหลังคายิงดิ
หน้าเขาเลยเหรอ
GCO เหรอ
เดี๋ยวจะหน้าเขาอ่ะ
โอ้ย
โทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทับกัน
โอ้ยเอ้ยป่าวีซ่า
มัน
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตหน้าเขาพี่เลยดิ
ไม่ได้โอ๊ตเด้งมาแล้วเด้งมาแล้วโอ๊ตเด้ง
ไม่ได้ตาย ตายตาย จะไปเก็บ LS ไอ้สัตว์
เพื่อนเก็บมาแล้วนี่
ไอเวนของพี่กู๊ดพี่
เก็บมาแล้วของเพื่อน
จะเก็บมายิงอ๋อเก็บมาแล้วโอเค เออรู้แล้วก็จะเก็บ
เอาพี่มาช่วยละ
ท็อปโอ๊ตใครก็ได้
มันตายยังไงกู
จำไว้
ไม่ใช่มันตายยังไงครับ
ไอ้เหี้ยมันเหมือนมันเอาตัวคอปมาตัวหนึ่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเข้าไปว่าเคลียร์แล้วมันวิ่งมายิงเฉย เกือบตายแน่ๆนะ
โอ้ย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 เหี้ยส้ม
ส้มเหรอ
ส้มส้มรั้วเลย
เรามีบังเกอร์เยอะป่ะ
เฮ้ยสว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 ย
หน้าเขาเคลียร์ยังครับ
ส้มมาสามส้มมา
ไอ้อยู่หลังไฟมาเอาก่อนดิเอาก่อนดิ
ของพี่มั้งไอ้ออฟศพสวัสดป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้ใหญ่มีบังเกอร์ป่ะไอ้
เก็บเลย
ลีนโดเลย
บ้านสองตาย
พี่เจอพี่เจอ
สวย
ซอมบี้ตายอีกหนึ่ง
ซอมบี้พูดทำพี่มึงเหรอ ไอ้เชี่ย
คือตัวส้มเฮ้ย
ไอ้เก็บเลยเนี่ยศพ
เข้าแล้ว
เนี่ยติดรั้วเนี่ยของเก็บเลย
โดดเข้ามาแล้ว
ตาย
ฆ่าได้สวย
ไอ้เหี้ยกูใส่ยิงได้หน้าไม้เก็บมาหน่อย เหี้ยแล้วเพื่อนก็บอกโดนเอสโดนเอสไอ้สัส
เฮ้ยไปจอหลังเข้า วิ่งมาเร็ว สองคนด้วย
พี่ยิงยังไงไว้กิน
ฮะ
ไกลๆอ่ะเคาะยังไงวะ
รั้วบ้านหนึ่งขอกระเป๋านะครับ
แม่งก็เคาะปกเอ้ยมันจะมากัดทำไมเนี่ย
ส้มอีกตัวนึง
พ่อมึงบ้าเหรอแมวโอ้โหโมโหแล้วนะ
แมว
แมวเฉย
แม่งเอ้ย เฮ้ยมึงจะมากัดอะไรกูเนี่ย
อู้หลุมนี้ของใคร
แม่งเอ้ย
หลุมหายแล้วเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
อย่ายุ่งได้ไหมคะหนู
ไอ้พี่ก็บอก
เอาดิเอาดิ
เออแม่นี่แม่ก็ปล่อยให้มันมากัด
ล็อกหน่อยล็อกหน่อยล็อกหน่อย
เฮ้ย
โอ้ชุดเดียวไอ้เหี้ย
กี่กันแล้วเว้ย
ตายตึกส้มตาย
เวลาน่ารักก็น่ารักชิบหายเวลาแม่ง
ตึกส้มเดียวเลย
แดงอะตายแล้ว
รอเพื่อนอะพี่เคลียร์ของไปแล้วหมดแล้ว
พี่ตายพี่ตายพี่ตาย
ก็บอกว่ารอเพื่อนเคลียร์ของ
JK สองรอบเดียวแตกอะว่าไงวะโหดวะ
เฮ้ย
ผมนี่ FC เลยครับ
ใครก็ได้อะถามดิ
ผมนี่ FC เลยครับ
ไม่ได้อัดคลิปด้วยตะกี้บ้านหนึ่งอย่างเฟี้ยวสองตัวลุมยิงกูไอ้สัตว์ไม่ตายพี่จอสอนมาไอ้เหี้ยเวลาโดนยิงก็
ไอพี่ขอหมวกใบหนึ่งนะ
จ้าพี่จอเอ้ยแว่นเล่น VS นี่หว่ายิงแคปรัวๆเลยดูเขา
ลงมาคนเดียว
เขา
ปาเทไปกินนี้ไกลๆอ่ะ
มาเล่นถึงกี่โมงวะ
ซ้ายมือกระโดดข้ามกระโดดแล้วฝั่งซ้ายซ้ายมือมึงซ้ายมือมึงเนี่ยโอ๊ตยิงนั่น
มันไม่ตายวะเฮ้ยสัตว์อ๋อโปรเทคไอ้เหี้ย
โอ้ยิงนี่โคตรนิ่งอะไรโอ้ยยิงโดนโอ้ยยิงโดน
เคยมีกระเป๋าบ้างอ่ะ
นี่ยิงไป3นัดแม่งโปรเทคกูก็ว่ายิงไม่ตาย
เนี่ยกระเป๋าเยอะพี่จ๊อบมาเก็บดิ
เอามาส่งเลยไหม
โอ้โหเอาไปส่งด้วยนะอยู่ตรงไหน
เอาไปส่งเอาไปส่ง
ลามรวด
เป็ดต้องเอาไปส่งด้วยนะ
เดี๋ยวไปเก็บพิวไปแซ่ตรงนู้น
เอ้ย
ได้
อะไรอ่ะสังกะสี
เดินผ่าน
สังกะสีดอกโอ้สังกะสี
ยิงไม่ค่อยโดนเลยวะ
พี่จ๊อบ
โอ้โหเยี่ยรูดแม็กหมดแล้วไอ้สัสเสียอะไรวะเนี่ย
ไอ้ห่ามีสะดุ้งเลยอ่ะติดกิริยาดีไว้นะปั๊มยาอัตโนมัติเลยเมื่อกี้เฮีย
ดูเขาสนุกเขาคนเดียวนะที่กีนะดูนะแม้ยิงใหญ่
คือแซ่นั่นนึง
ไฟมีนะไฟมีนะ
ผีวิ่งอะหลังไฟอยู่ตรงลานจอดรถลงจอดรถอะ
ไม่มีปืนไม่มีปืนตัวเปล่าตัวนึง
พี่เราปัดเองนะพี่
เฮ้ย
อะไรซิกไม่ใช่เหรอ
เอา
อ้าวพี่จอร์ด
ไหนผู้ไม่สาดโอ้
ตายตายตาย
สองตัวระวังด้วย
สวย
ตรงไหนพี่จอด
ทางขวา
เล่นปืนเหี้ยอะไร
เออทางขวาพี่จอร์ดละ
เออกูเพิ่ง
กูไม่เห็นเนี่ย
อยู่ในรูอยู่ในรูไอ้สัตว์ยกเผา
กินมึงถอยเข้าไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยหลังไฟซิก
เออไปเลยไปเลย
ตัดอยู่คนเดียวต้องนานแล้วนะเฮ้ยเพื่อนโดนยิงยิง
ตายแล้ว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 อีกตัวไม่ตายวะ
ไอ้จุดโดดตึกส้มตัวนึง
กูโดนยิงนี่
ถ้ามันป่าซ้ายมันถ้ามันป่าซ้ายมันตายออฟ
เข้าเลยเอ้ยตายตายตึกส้มตายแล้ว
บ้านหนึ่งชาร์จบ้านหนึ่งชาร์จ
ไหนวะ
ตายแล้วออฟตายแล้ว
เฮ้ย
ไอพีเล่นปืนอะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
สวย
ตายหนึ่ง
พี่พีเล่นปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เป็นคนหนัก
เอาแม็กเอ็นเปล่าพี่แม็กเอ็น
กินตีนเขาบ้านหนึ่งเยอะมากกิน
ตีขอบ้านหนึ่งเหรอ
เออเยอะเยอะ3-4 ตัวเลยโดดลงมาแล้ว
ตายหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวตัว
ไอ้มันสู้เลยเว้ยเอาละหมด
ตายพี่กิน
ตายสองแล้วตายสามแล้ว
เออ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่เหรอ
เออหมดแล้ว
ดิ
เฮ้ยมึงเข้าบ้านหนึ่งไอ้หมดให้กินได้คนเดียว กินเข้าบ้านหนึ่ง
รอพี่จอร์จเกิดมาอยู่ไงกูเฝ้าของพี่จอร์จ
นี่ไงตายหมด
นี่ไง
หมดแล้ว
ตายหมดแล้ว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 จอร์จมายัง
หลังคาบ้าน
ตามมา
ตายตายตาย
เออ
ต้มตาย
จอตัวยิงจอตายแล้ว
เออไม่เห็นไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยบอกตายหมด
เหี้ยก็กูมองไม่เห็นไอ้เหี้ยมันตาย3ตัวแล้ว
บอสกูโดนยิงอุ้ย
บอสล็อกให้หน่อย
ตายแล้วตายแล้วท็อปตายแล้ว
สวย
หมดแล้วหมดแล้วเหลือตัวหนึ่งเฮ้ยเหลือตัวหนึ่งตัวเปล่าอ่ะตัวเปล่าอ่ะหน้าเนินอ่ะเหลือตัวเปล่าบนเนินอ่ะ
ตายว่ะพี่กิน
อ้าว
พี่กิน
ไปรับพี่จอไกลเลยนะ
เอาเก็บของไปเลยเก็บของไปเลยเดี๋ยวพี่ไปช่วยฝั่งนู้นก่อน
โดดไปแล้วบังเกอร์
เนี่ย
เดี๋ยวพี่เฝ้าของให้
ดูอีกฝั่งหนึ่งให้อยู่มาไอ้โบ๊ทดูอีก
ดูศพออฟเหรอ
ไอ้สัตว์บอกของบังเกอร์ได้หิน
เราไหล
ที่หลังบังเกอร์
โอ้ยเหี้ย
เราดิเก็บ
ยิงไงวะน่ะ
มันกระโดด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วฮะ
มันตายไหมที่กูยิงไป
ใครยิงกันมา
น่าจะตายนะ
มันตายอยู่แล้วล่ะเออมันตายอยู่แล้วล่ะ
หลังพยาบาลมี
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันอยู่ในบ้านโบ๊ท
เอารีบไปเกิดก่อนมารีบไปเกิดก่อนมา
บ้านพี่
รีบไปเกิดก่อนพี่เขาไม่อยู่
ตายโอ้มืด
เดี๋ยวเป็น
อยู่หลังพยาบาลหลังพยาบาล
มีดีป่ะ
ตายตายตาย
โอ้ย Ezqelusia ทุกศพเลยเซ็งว่ะ
ตาย
เก็บแม่งทั้งหมดไอ้สัตว์
บ้านพยาบาลเพื่อน
ไปสามแยก
ที่ศพยี่กินทุกศพเลยยี่หน้าเขาไอ้สัตว์
เอาตายปะวะ
พี่จอยของ
ตายแล้วมั้ง
ของก็ยังอยู่
หลังพยาบาลหลังพยาบาลเนี่ย
พยาบาล
เพื่อนอยู่ป่าตำรวจไม่กี่คนด้วย
เออ
ที่เกิดหน้าเขาพี่
ตาย
มีคนปะตรงขอบสามแยกเลย
ไม่มีไม่มีไม่มียังไม่มีอ่ะตอนเนี้ย
ลงมาอาจจะมีก็ได้
โอ้
ถ้าลงมามันมีมึงก็เสือแล้ว
เออโลกใครยิงมันวะ
ทำไมยิงไม่มีป้ายวะ
เฮ้ยหน้าเขามีคน หน้าเขามีตัวนึง
อ้าว
อ้าว
บายบายเซอร์พี
เอาระวัง
เฮ้ยตำรวจเข้าตัวเล็กตัวเล็กมันเดินอยู่ในตำรวจตัวนึง
โอ้ โหเหี้ยโทษทีผมไม่ได้ฟัง
บนเขามีเสื้อแดงตีโดดลงมาแล้ว
ในตำรวจห้องเล็กในตำรวจห้องเล็ก
พี่ถอยเลย
ตาย
โอ้ยห้องเล็กน่าเล่นว่ะ
ถามว่าพี่ล็อกให้อยู่พี่ล็อกให้อยู่
ใจเย็นนะเพื่อน
มาได้ป่าวะออฟกับเฮ้ยเอาจริงปะคือเอาจริงปะมึงเอาพวกในเมืองตอนนี้ที่มัวแต่เก็บของที่กูมึงรีบเข้ามารับเพื่อนหน่อยไว้ในป่าเฮียมันนานแล้วสองศพนี้จะหายแล้ว
มีตัวนอนกินตัวนอนต้นไม้ต้นเนี้ย
ไม่ มาก่อนเฮ้ย
ตำรวจอยู่ไหน
ใครอยู่ในตำรวจอ่ะเฮ้ยมึงฟังกูสักนิดนะ
จะรับเพื่อนเนี่ยปะ
ไอ้เฮียมึงมารับเพื่อนดีกว่าไหม
เพื่อนเข้าไม่ได้
เฮีย
คุมบ้านหน่วย
ของเพื่อนตกกองใหญ่สองกองเนี่ยกูค้ำไม่ไหวแล้วนะเว้ย
ห้องเล็กอีกตัวหนึ่งตัวเล็กห้องเล็กตัวนึง
เฮ้ยมัน
จะค้ำไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮ้ยออฟเหมือนของออฟโดนเก็บว่ะแต่พี่ไม่ชัวร์นะ
เฮ้ยโอ้โห ไอ้ถังขยะ
เยอะตำรวจเยอะ
ถังขยะตำรวจ
พี่ซ้ายมือไกล
โอ้ที่อะไรของมันวะเออไม่ตายสองอันแล้วอีกนัดเดียวก็ตายแล้วเอาให้โดนหน่อยเอาให้โดนหน่อยนัดเดียวพอนะ
ลงไปแล้ว
เฮ้ย
ทางแม่งเหอะคนกระสุน
ตายหนึ่ง เฮ้ย ตายสัตว์กู
ต้องรั้วต้องรั้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยมันเก็บของออฟว่ะมันตั้ง
ขยะขาวขยะ
มันตั้งโล่เยอะอะ
เออโลเอ็นวีเดียไอ้เหี้ย
ขยะขาว
ตายแล้ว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  ตายแล้ว
ตายตายพี่ตาย
เฮ้ยไปยิงโล่เอ็นวีเดียให้กูหน่อยเดี๋ยวพวกมึงอ่ะเนี่ยโล่เอ็นวีเดียข้างหน้ากูเนี่ย
ตาย
ยิงให้แตกดิ
เอ้า
ออฟของออฟมันอยู่
สวย
ครับ
เร็ว
โล่ไม่เดียวพี่ เกิดยากมากเลยอะแค่M100ดักเกิดอยู่แล้ว
พี่เข้ามารับแล้วพี่เข้ามารับ3คนแล้ว สวัสดีครับ
กำลังตามไป
เป็นปุ่ม
ทำไมดันออกมาจากไกลยังเลยวะเนี่ยเหี้ยออฟ
เอาไปรับพี่จอร์ดไงจอร์ดตายเอาวิ่งไปช่วย
โอ้บ้านหนึ่งโอ้บ้านหนึ่งมันตายตายไปละ
ตายไม่ตาย
ตัวขวาไม่ตายพี่จอนระวังนะต้นไม้ขวา
เออ
เฮ้ยต้นไม้พุ่มหน้าเรามีตัวนึงนะตัวผู้ชายใส่ชุดน้ำเงินอะ เนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยไม่รู้ไปไหนแล้วอะ
บ้านหนึ่งอย่าให้โซนแตกนะ
บ้านหนึ่งกูโดนอยู่อ่ะคนเดียวเลย
ไปช่วยเพื่อนหน่อยดิไปช่วยเพื่อนคนนึง บอกไปช่วยพี่จอร์ด
เฮ้ยไม่ต้องเข้าไปลึกมากเว้ยคุมตื้นๆ
โอ้ตายเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เรายิง ช่วยอยู่ที
เฮ้ยนี่ไอ้โลเอ็นวีเดียด้วย
โอ้บ้านหนึ่งตายบ้านหนึ่งตัวนอกบ้าน
โดนหลังเลย
กูโดนสองทางว่ะ
โดนสองทางเลย
ตาย
เออโดนเข้ามาทางหน้าบ้านสองมั้ง
โอ้เย็น
เฮ้ยเราโดนล้อมว่ะ
ปล่อยศพออฟก็ได้พี่เข้าเลย
ตายแล้วไอ้ตายแล้วไอ้ยิงหลังตายแล้วเอาต้นหน้าให้จบดิเอาต้นไม้ต้นเล็กให้จบดิเออเอาเฮี้ยนี่ให้จบดิ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ววิ่งหนี
ตายแล้วตายแล้วไม่ตายโดนแล้วโดนแล้ว
วิ่งช้าเลยพี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยิงรอยิงรอ
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
โอ้ยเหี้ย
อ๋อเห็นละ
โอ้ยยัง
เออสวยพี่จอน
ต้นไม้ล้วนล้วนนอกบ้านหนึ่ง
เกือบล่วงกู
ไอ้เหี้ยต้นนั้นยังอยู่เลยนะได้พูด
บ้าต้น
เจ็บมาก
ยังไม่ตายอีกเหรอ
เออไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยกูยิงไป3 นัดแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายอยู่
กูเทคเป้า
ไม่ใช่โอเด็กเสื้อแดงอ่ะอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
กูยิงตัวที่เข้าหลังให้แล้วกันมึงเคลียร์กันเองแล้วกันนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตาย กูพยายามยิงตัวที่เข้าหลังให้อยู่
บ้านหนึ่งอ่ะ
ผมจะ
ไม่ตายแล้วกูยิงมันตายแล้วกูยิงตายแล้ว
พี่ท็อปมันมีต้นผู้พีเลย
เอาบ้านหนึ่ง
ตายตาย
สวยครับ
สวยครับ
ต้นไหนวะพี่
มันจะหมด
บ้านหนึ่ง
ที่ผมโดน
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งรั้วนอกอ่ะ
ไม่มี
เอาเดี๋ยววิ่งกลับไปช่วยเดี๋ยววิ่งกลับไปช่วยบ้านหนึ่งให้พวกมึงค้ำมันนะ
ไอ้พี่เกิดมาตัวนึง
จอตายตายตาย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เสียงใคร
ตาย
แม็กเวทหมดแล้ว
จอดขวามือเราตัวหนึ่งนะ วิ่งมาแล้ว
โอเทคว่ะ
ยิงบังเกอร์นะ
พี่กู๊ดเราลอง
โอ้โหแอนสอง
พี่ตัวนั้นตกใครอ่ะ
ใครไม่รู้เนี่ย
ไง
ป้ายมันหายไปแล้ว
ส่งไปออฟมันส่งไปออฟมัน
ออฟออฟ
กูเกือบตาย
หลายนัดมากเลย
ไอออฟทางนี้โอ้โหมึง
ช่วยบ้านหนึ่งหน่อยช่วยบ้านหนึ่งหน่อย
เอ้า ข่วย
มึงจะวิ่งขึ้นไปทำไม
ศพมึงอยู่ตรงนี้พวกกูยืนค้ำไม่อยู่ไอ้ห่ามึงดูบ้างเพื่อนดิไอ้บ้าเอ้ย
โอ๊ตอยู่กับรถป่ะ
เก็บศพผมแล้ววิ่งเข้าเมืองเลยก็ได้
มันเก็บไม่ได้
รอมึงอยู่เก็บไม่ได้
ทุกคนแล้วตอนเนี้ย
เอาล้อเปิดมาน้อง
โอ๊ตอยู่นี่เหรอ
เกือบตาย
เดี๋ยวขับรถไปรับเดี๋ยวขับรถไปรับ
สองตัวแม่ง
มึงขึ้นรถมาโอ๊ต
หน้าเขามีตัวนึง
อ๋อหน้าเขาเห็นแล้วเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
เขาใหญ่อ่ะพี่จีน
เห็นแล้ว
ในพุ่มมีนะพี่พุ่ม
หลัง
ที่ผมตาย
ไปเลยก็ได้พี่ไปเลยก็ได้
ไหนใครเกิดไม่ได้ขับรถไปรับแล้วไอ้สัตว์
ทำไมยิงไม่โดนวะ
ไปรับ
ไม่นิดออก
ได้จบไอ้สัตว์
ลานโล่งเนี่ย
พี่ท็อปพี่ท็อป
เฮ้ย
เอาเกิดลานโล่งอ่ะพี่ครับ
บังอย่างนี้ก็สบายป่าหรือ
โอ้ยเหี้ยเกิดตรงนี้สองตัวพี่
เออเห็นแล้ว
ไปเดี๋ยวช่วยบาเซฟอ่ะบาเซฟใครวิ่งมาวะ
โอ้แม่พี่เจนสองตัวเลย
เออเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยออฟโอ้เกิดเยอะมากเลยวะ
ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว ตายสองแล้วเฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายหมดตายหมด
เต็มเลยนะ ตายวิ่ง
วิ่งมาวิ่งมาครับไม่อยู่
ให้จอดตรงไหนบอกนะ
จอด
บ้านหนึ่งอยู่คนเดียวเนี่ย
พี่มาช่วยแล้ว
ต้นพุ่มตัวหนึ่งพี่
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยหลัง
ไปจอดตรงนี้ได้เลย
เฮ้ยเขาไม่ตายนะเขาไม่ตาย
เข้าแล้ว สองตัว
ไปเลยเข้าหลังใหม่นะเอ้ยเข้าบ้านแล้ว
ตายน่าออฟเห็นศพครับ
ใจเย็นนะ
บ้านหนึ่งแตกหนึ่ง บ้านหนึ่งแตกหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ยิงเพื่อนกู
เฮ้ยในพุ่มนี้มี
ตำรวจอยู่ตรงไหนวะ
พุ่มไหน
ไอ้โรไม่เดี่ยวเพื่อน
อ๋อ
พุ่มศพออฟอ่ะพุ่มหน้าศพออฟอ่ะ
โอ้โหชนโลก
พี่ยิงดิ
ช่วยบ้านหนึ่งหน่อยครับ
ต้นนี้ทะลุพุ่มทะลุพุ่มได้ต้นนี้มันบั๊กต้นนี้มันบั๊กตาย
เราช่วยบ้านหนึ่ง
ตายตายโลกช่วยตาย
อ้าวเฮียท็อปตาย
ตายไอ้เหี้ยกูตายเลย
มันเจ็บ
เฮ้ยยิงหน้าเขาให้หน่อยดิมองมาหน้าเขาดิ
บ้านหนึ่งสามคนโอเค
โดนระเบิดท็อป
ตายแล้ว
บ้านหนึ่งอ่ะ
เฮียเจเกตาย
รั้วนอกบ้านหนึ่งรั้วนอกบ้านหนึ่ง
เอ้า
ไม่ร้อยของน้อยของกูน้อยของ
ไม่ระเบิดป่ะ
เฮ้ยในพุ่มมาในพุ่มมา
เฮ้ยมันยืนเก็บศพกูใครอ่ะไปยิงกันได้ยิงหน่อยสองตัวอยู่นี่สองตัว
ตายท็อปมันตาย
ไม่ตายไม่ตายมันกดนอนพี่จอยมันกดนอน
ใช่หรอ
เออมันกดนอนกูมองเนี่ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนเก็บของ
มันไปไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
แม่งมาเสียงดู
พี่จอยเยอะตรงนี้สามตัวพี่จอย
เออ
ตรงนั้นตัวหนึ่งหน้ามึงเจอจอยถือโล่
เอา
โอ้โหโดนดึงเหี้ยเอ้ยยิงพี่จอตายยิงแบบเม็ดสุดท้ายด้วยนะ
แล้วมันตาย
วิ่งกลับไปช่วยเดี๋ยวกูวิ่งกลับไปช่วย เดี๋ยวกูวิ่งกลับไปช่วยโอ้กูวิ่งไปวิ่งมากูปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้อยู่ในบ้าน
ช่วยตำรวจคนหนึ่งดิ
โอ้เฮียตำรวจบาเลยสัตว์
เอ้าไอ้เหี้ย
ตายสองตายสอง
ในเมือง
ตำรวจ
ในเมืองนี่แคนอะไรวะอยาก
ตายสามตายสาม
ไม่รู้อ่ะ
ตำรวจ
มากอ่ะ
กระสุนเหลือ6นัดแล้วว่ะเฮีย
ตรงบ้านเพื่อน
ไอ้คุ้มไหม
เฮียกูเอามา9แม็กอะเหลือ6นัดสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตายสี่ตายสี่ตรงศพพี่จอศพพี่ท็อปอ่ะ
คนหลอก
เฮ้ยมีแม็กป่ะคนเนี้ยคนนี้มีแม็กป่ะ
ไม่มีเหมือนกันเหลือ6นัดเนี่ย
โอ้โหหาเหลือ4นัดไม่เป็นไรเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยก่อน
ต้นไม้ไหนพี่
ต้นไม้หน้ากูเนี่ย
ตาย
เข้ามาช่วยเออสวยเดี๋ยววิ่งเข้าไปช่วย
เฮ้ยยังมีอยู่เห็นไหม
ต้นไม้บ้านหนึ่งใครยืนอยู่
พี่จอร์ดเกิดพี่จอร์ด
จอร์ดอยู่ไหน
ไปเกิดได้แบบเดียว
อะไรโดนหน้าเขากันเหรอ
โอ้ย
หลบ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 ไป
ไม่
ตกโเพื่อนตาย
เพื่อนตายอีกแล้วอ่ะ
โอ้หลังเราเกิด3ตัวพี่จอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาช่วยแล้ว
ฝั่งนู้นน่ะ
เราตัวนี้
มันหลุดหน้าจอเว้ยจอปรับหน้าจอ
ตาย
สวยพี่
ว่ากูตายแน่นอนเราไปตายจุดเกิด
เดี๋ยว
กูหลุดหน้าจออ่ะยืนนิ่งเลย
วิ่งไปจุดเกิดที่แม่งลงมาเลยเว้ยเฮียมันก็ปืนก็ตายอ่ะอยู่ตามต้นไม้อ่ะ
เล่นปืนกลได้ไหมคนนี้เอากระสุนวีได้ผมหน่อยเล่นปืนกลให้หน่อยเดี๋ยวยิงวีได้ให้เอาก็เล่นปืนกลให้หน่อยเดี๋ยวเล่นวีได้ให้โยนแม็กให้หน่อยโยนแม็กให้หน่อยเล่นปืนกลไปหน่อย
เหลือ6นัด6นัด
นั่นน่ะเอา6นัดมาให้หน่อย
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งกับตำรวจ
เซ็งว่ะสองรอบ
แล้วก็เล่นปืนกลไปเลยเล่นปืนกลให้หน่อย
ตาย
รีบไปเก็บไว้แล้ว
มีเดี๋ยวโยนให้
บ้านหนึ่งตัวนึง
อ๋อไปเก็บแล้ว
มานี่
ไม่เห็น
หลัง
เอาเจอแล้วตรงนี้มี
ตายฟรีสองรอบแล้วเยอะสไลด์ตกรอบนึง
ว่าเดี๋ยวผมจะตายแล้วเนี่ย
ตายหนึ่งตาย
พี่อ่ะไม่นานจริง
มึงถอยไปเลยของกลัวพี่จอยไม่น่ามา
โอ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายพี่อันนี้ตาย
ของกูไม่มีที่อะไรเลยนะ
กูช่วยหน่อยกู
เออเดี๋ยวยิงให้ตายแล้วนี่
สวยสวย
แม่งโคตรนัวเลย
ไอ้เหี้ยไม่มันดีกว่า
เก็บของออฟไปเลยเดี๋ยวออฟไปเอา
เก็บมันไม่มีใครเก็บได้
มันไม่มีใครเก็บได้
ไม่มันมีอะไรมีอะไรก็พักดีเดี๋ยวรอ
โอ้ไม่มันเต็มเลยไม่ได้
เอาไปว่ามันเกิดมาเอาไปว่าเกิดมาทุกคน
มาเก็บของเพื่อน
นะ
ตายเพื่อน
ตอนนี้พี่ก็อยู่ตรงจุดเกิดถ้าเราเสียก็เสีย3คนเลย ถ้าเสียก็คือเสียกันทุกคนอะแค่นั้นเอง
ช่วยกัน
กูโดนบีบว่ะเฮียไม่เป็นไรไหวกูอยู่หลังมึงกูไหวไม่เป็นไรกูมีต้นไม้กูมีเนี่ยไอ้เฮียน่ะ
อ๋อ
ไอ้ฮันนี่ไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้สัตว์
จะเก็บของเหรอ
แล้วก็มีต้นไม้หน้ากูตัวนึง
เก็บของเหรอล่วงไปดิ
มีต้นไม้หน้ากูตัวนึง
ตายไปสัตว์
ล่วงอีกหนึ่ง
พี่กูถอยมาพี่กูถอยมาก่อน
พี่จอร์ดวิ่งมาเข้าศพก่อนก็ได้
เฮ้ยใครกำลังวิ่งมาจากป่าเซฟต้นไม้หน้ากูมีคนนึงอ่ะ GCO ไอ้พี่ต้นไม้หน้ากูอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยต้นไม้หน้ามึงอ่ะสองต้นไม่เห็น
ดัก
ไอ้เหี้ย
จอร์ดตกกูเก็บแต่ยากับแม็กอะ
ไม่ทันแล้วว่ะ
ไม่มึงมาเหอะวิ่งมา
เหอะว่าเก็บเหอะเพื่อนมารับ
อยู่
ได้ครับ
แตกกันบ้าน
มึงฟังคือกูไปไม่ได้แน่มันเกิดกับกู7-8ตัวเนี่ย
โอเคมันยังไม่เก็บศพ
เกิดกับกู7-8ตัว
เกิดได้
ก็ยิงแม่ง
จอร์ด
โอ้ยเหี้ยแม่งมาดูโคตรจากไรเลย
ตรงไปนิดนึง
เราดันนะ
เลยศพพี่ไปนิดนึงศพเรา
ไอ้เกิดได้
เอางี้เกิดมาพี่ถึงจุดละ
ได้กินแต่ระวังหลังเข้าน่ะหลังเข้าจนจะไปกิน
เก็บแบบ
ถนนถนนแต่บ้านถนนอะไรกิน
ไหนวะ
เก็บแบบเอสไหม
โอ้ยโลทูอ่ะยุบเลย
ตายแล้วตรงกลางถนนตายโอ้ไอ้บี้เอ้ย
แล้วเพื่อตายกูโดนยิงตายยังไงวะ
ตรงโลทูเยอะไอ้กี
อย่างไกล
ปั๊มยาไม่ติด
มันอยู่หลังโลทู2-3ตัว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน
โลทูนั่นเหรอ
เออ
ยิงดิยิงให้ระเบิดได้ยิงให้ระเบิดกูมี4นัดแค่นั้นแหละกูเหลือ2นัดว่ะเฮ้ยเอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ยิงว่าเก็บก่อนนะ
เฮ้ยมีคนเกิดที่นี่มั้ยกินมาเลยเนาะ
เออ
ยิงพี่เก็บ
แบบเอสก่อนสว่างมา
พี่เก็บพี่ยิงก่อนนะ
ใครโทรมาตอน
มีตัว
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องสนใจหรอกเดี๋ยวรับเอง
พี่เราถอยได้แล้ว
ไอ้ไอ้อาบิซ่าตัวนึงใครไปหาใครอ่ะ
กูตัวกู
ฮัลโหล
เกิดอาบิซ่าตัวนึงอ่ะ
โคตรรัวเลย
เออ
ฮัลโหล
วิ่งเข้าพุ่งไปตัวนึง
เฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ
แย่ไหม
มันไม่มีใครดูเว้ย
โอ้โดนอะไรวะ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายรัวๆเลยว่ะผมตายนะ
ตายแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อยู่บ้านครับ stream อยู่ครับ
เฮ้ยเราโดนเข้าหลังโอ้พี่ตายตายหมด
จ๋าไม่ได้บอกแม่
ในเมืองมันดันออกมาหมดเว้ย
ได้หนึ่ง
ได้
ตายหนึ่ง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 
ลงกับน้องเขาไว้คุยกับน้องนะ
มาช่วยด้วย
จอหลังเข้าบานเลย
โอ้โหหลัง
โอ้ดันขึ้นไปบานเลย
โหเยอะมากว่ะ
โอ้ตายหมดแล้วเนี่ย
อ๋อลอง
โดนล้อม
แม่เห็นเขาบอกว่าเมื่อกี้น้อง
ช่วยอยู่
ผมโทรไปเมื่อประมาณ15นาทีที่แล้วครับ
ไม่น่าเข้าเลยตอนแรกถ้ากูไม่ขับรถมานะ
เสียดาย
เออขับรถ
โอ้ต้นไม้ด้วยกัน3ตัว
ขับรถแล้วลงไงท็อป
เออกูรอมันยิงกู
มันวิ่งไปเยอะมาก
แต่เพื่อน
สอง
ได้ก็ได้ด้วยกันเสียก็เสียด้วยกัน
ครับ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ได้ครับ
โอ้
แล้วผมก็งงว่าไปกับป้าแล้วทำไมไม่บอก
หน่อยเว้ยหน่อยเว้ย
ได้ป่ะยิงได้ป่ะ
ได้ครับแม่ได้ครับ
แป๊บนึงแม็กขอแม็กก่อนขอแม็กก่อน ได้
ตายสาม
ครับ
สามแล้ว
ครับสวัสดีครับ
เจ็บขวาก็ไปปาดขวาไม่ได้
โอ้โหเฮียแม่งเกิดกูเป็น10เลยสัตว์
บอก
ตาย
สวยสวยตายแล้วตายแล้ว หลังเข้าหลังเข้าบี้
ยิงคุมด้วย
โอ๊ตหลังเข้า
บี้หมด
สวยเต้